A jolt and then you'll die.
ไป ใช่ใช่ combo ได้ครับผม เปิดเพลงชัดๆ <laughs> เฮ้ยเร็ว เฮ้ย เชี่ย เอาแล้วกูแล้ว เฮ้ยขอไม่หลุด rate ขอไม่หลุด rate ขอ C3 ขั้นต่ำ เอาดีๆเอาดีๆ โอเค SR ไป SR ไปมันต้องมีตัวหนึ่งเป็น SR ครับ เฮ้ย ฝากด้วยนะ โอ้ยเอ้ย ทำไมกูต้องอยากได้เลยขนาดนี้ โอ้ย ลุ้นเกินไปเปล่าวะ โอ้ เฮ้ยว้าว ว้าวไม่หลุดเว้ยโอ้มันต้องอย่างนี้ โอ้ เออเอาดิวะเอาดิวะเอาอีกเอาอีกเอาอีกขออีกตัวหนึ่งได้เปล่ามาแล้วหนึ่งตัวครับผม เยี่ยมโลนี้การันตียังไงก็ออก SSR นะครับผม คืออันนี้มันออกอยู่แล้วไงแต่ว่าขอให้มันออกก่อนหน้าโลสุดท้ายแล้วกัน นี่คือลุ้นมาให้มันออกก่อนหน้าเนี่ยคือลุ้นสุดท้ายไม่พอนะครับว่าจะเป็นฟลิกหรือเปล่าลุ้นให้มันออกก่อนหน้าด้วย เดี๋ยวคุณจุ๊กคุณจุ๊กคุณจุ๊กใจเย็น คุณจุ๊กใจเย็นโอ้ ใจหายนึกว่าสามีอะ เฮ้ย เฮ้ยสองตัว เอาตัวเดียวตกใจหมด ก็ ขอบคุณครับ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  4-1 แล้วเว้ย 4-1 แล้วเว้ย ขอแค่อีก2ตัวขอแค่อีก2ตัวครับผม อย่าแช่งผม อย่าแช่งผม อีก1ตัวบวกเสร็จ ใช่ใช่หรือขาดอีกแค่1ตัวเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเมอร์ริวโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เชี่ย ถ้าเป็นฟลิกนี่คือผมกรี๊ดกว่านี้อ่ะโอ้โหเมอร์ริวย่าได้อยู่ได้อยู่ยังโอเคอยู่โอ้โห คือกูใจหายใจคว่ำตลอดเลยเพื่อนฮัลโหล อุยา อายา ตาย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  ตาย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 เบื่อ โอ้ สองทองโชว์นี่ก็เกินไปผมว่า เดี๋ยว สองทองจริงเหรอไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกทองเดียวแหละ เออลุ้นอยู่ตอนนี้ลุ้นอยู่ โอเค โรซี่เอ็ดนะครับผมตอนนี้ C2 แล้วถ้าเกิดผมปลดก็ได้ C3 ครับ100แล้วไป ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คือดูแสงเนี่ยดูแสงยังไงยังไงมันก็คือสีทองฮัลโหลแต่ปัญหาคือ มึงอย่าหลุดเลทเพื่อนแต่ขอมา2ตัวไปจบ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 ไปคือผมอยากเล่นทีมน้องแข็งมากครับทีมงานรบกวนเสกมาให้หน่อยทุยหยอกหยอกหยอกนะไม่มีการเสกนะครับผมก็คือผู้เล่นคนหนึ่ง เบื่อการลุ้นมากเลยอ่ะ คือตัวนี้มันต้องลุ้นไง โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยถ้ามันออกก่อนอันนี้คือมันประมาณโลที่9มันจะการันตีเมื่อกี้ได้นับไหม โอ้ หลุดไปซะเดี๋ยวคุณซิน คนสองรอบรอบเดียว โอ้โหเหี้ยเลยคน เอางี้ไหมเดี๋ยวผมหนีก่อน ผมรอตรงนี้นะ ผมรอตรงนี้นะเพื่อนๆบอกผมด้วยนะหลุดเลทหรือเปล่าเดี๋ยว เพื่อนๆบอกผมด้วย บอกผมด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเข้าไปจีเปิดเสร็จยังเปิดเสร็จยัง เปิดเสร็จยัง โอ้ยเอ้ย ไป ว้าว โอ้ย โอ้ยมันต้องอย่างนี้ โอ้ย C3 แล้วโว้ยทีนี้ไปหาต่อ ว้าว การันตี2รอบก็ไม่หลุดเลททั้ง2รอบฮัลโหล ตรงนี้ผมขอลุ้นแสงแล้วกัน ทุกคนเป็นกำลังใจให้เอา C6 ไปเลย โอเค พี่น้อยมือทองยังไม่มือทองขนาดนั้นโอเคไป rollback หุ้ยใจเย็น rollback นี่คือน่ากลัวน่ากลัวเลยตอนนี้บอกเลย คิดด้านดำหายไงเหรอครับนอกจาก quest ในสัปดาห์ อาหารสำรวจใน map เฉยๆเริ่มแล้วนะเริ่มเค็มแล้วนะเริ่มเค็มแล้วนะเอาดีๆเอาดีๆเฮ้ยเฮ้ยดวงดีแบบนี้ดวงดีไปต่อ 46เหรอโอ้โหยากเลยครับ อุ้ยช้าช้าสัตว์เลยอ่ะแบบนี้คือช้าจัด ไม่ได้แน่นอนอุ้ย2ตัวเฮ้ยไม่ขี้เหร่นะไม่ขี้เหร่นะ โอ้โหโคตรนานเลยอ่ะ คือแสงมันนานเกินไปอ่ะเอาอีกโลนึงคือการันตีนะ ขอพลังจากทีมงานวาวซ่าทุกคนครับ ผม เหมือนเดิมดีกว่า ผมปิดจอ ผมปิดจอของผมเอง โอเคผมอ่านแค่คอมเมนต์นะอย่าหลอกผมนะตอนนี้ผมไม่เห็นจอตัวเองนะครับตอนนี้ผมไม่เห็นจอตัวเองนะอย่าหลอกผมโอเคไหม เอาดีๆสมบูรณ์เกงกี2ตัวเอ้ยคุณเนี่ยก็44แล้วไม่ใช่หรอไม่ไอเดี๋ยวเรามาดูกันสรุปกันอีกทีก็ได้ครับ อย่าหลอกผมนะสวัสดีครับสวัสดีลุงป๊อปครับผมสวัสดีลุงป๊อปครับ อันนี้ผมไม่เห็นจอตัวเองอยู่นะ อย่าหลอกผมผมจะดูว่าใครจริงใจกับผมบ้าง ผมได้ตัวอะไรอ่ะ เอาไม่เห็นเหมือนกันฮัลโหล <laughs> อ้าวชิบหาย <laughs> ลืม เอาหนึ่งสองเราเปิดเราลุ้นไปด้วยกัน หนึ่ง สองสาม เอายัง อีเวน กูจะเอา44คิงมาเฉย คิง ไป เจ้า ไป เฮียอะไรวะเนี่ย โอ้ขอบคุณพลังจากทุกคน อุ้ย44แล้วเว้ย พลังไลค์จากทุกคนครับผมพลังไลค์ขอบคุณทุกคนเอาอีกเอาอีก500ไลค์ไป เอางี้รอบนี้ เอาไงดีวะกลัวดีวะเดี๋ยวกูปิดจอไว้ไงดีวะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวอันนี้รอบนี้ขอปิดจอนะ ขอปิดจอนะ ตอนนี้เพื่อนๆเห็นอยู่ใช่ไหม เพื่อนๆเห็นอยู่ใช่ไหมตอนนี้ผมไม่เห็นจอตัวเองผมเห็นแค่ช่องแชท โอเคไหม อย่าหลอกผมนะ อย่าหลอกผมนะ ช่วยบอกผมด้วยว่ามันหลุดเลทหรือเปล่า เอาโคโค่จริงไหมเนี่ยโคโค่ออกเหรอ เอาดีๆตัวไหนออก ผมไม่ได้เห็นผมไม่เห็น เดี๋ยว อะไรเกินอะไร เกินอะไร เกินอะไรผมยังไม่เห็นเฮ้ยเอาดีๆคิง GG C8 ส้ม2ตัวเอาแล้ว ไม่หลุดเอาดีๆหลุดไหมหลุดไหมเมอร์ริวเอาอะไรเมอร์ริวคิงตัวไหนเอาดีๆ C8 หรอ3ตัวก็เกินไป2ตัว ซื้อภาษาเหรอ อย่าหลอกผมเอาดีๆพวกคุณขอความจริงใจจากทุกคน เดี๋ยวโคตรดวงดีว้าวซ่า คิงหลายคนและคิงหลายคนและ นี่มีสิทธิ์ไม่ใช่แล้วอย่าเอาดีๆอย่าแกล้ง หอก <laughs> ที่ไหนเรา ยังไม่มาเหรอ เฮ้ย ไม่หลุดเหรอไม่หลุดเหรอ เอาดีๆไม่หลุดเหรอ มาจริงเหรอ6ดาวโคตรเอาจริงเหรอ3 4 6เหรอ โอเคโอเคดูเลยนะเปิดดูเลยใช่ไหม โอเคขอเปิดดูนะ ว้าว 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 เชี่ยไม่หลุดสักตัวหนึ่งเลยโว้ยโอ้ยไข่นุ้ยมือทองเขาเรียกว่าไข่นุ้ยมือทองฮัลโหล46เว้ยเฮ้ย มันต้องอย่างนี้